แม่นางวาย
ลิลลี่สารคาม
ข้าชื่อหานลี่
ใครพูดว่าลิลลี่สารคาม
แม่นางวายข้าชื่อหานลี่ ถ้าข้าชนะพาแม่นางชนะถึงสี่ตารวด แม่นางจงแต่งงานกับข้าเท่านั้น
ข้าพูดกับเจ้าว่าสิบตารวด
เพราะชีวิตข้าน่ะ ศิษย์น้องจางอู ช่วยบอกแม่นางวายทีว่า
<laughs> ใช่
เดี๋ยว
ข้าจะออกบวช
ไม่ได้ ออกบวชไม่ได้ แม่นางวายจะต้องแต่งงานกับข้าเท่านั้น
เอ้ยมันยัง
ในใจของข้า
เฮ้ยมันมีคนลงไปแล้วอ่ะ
ไม่มีหญิงอื่นใด
Marked a location.
ข้าชื่อหานลี่ ถ้าใครอยากรู้ว่าข้าชื่อหานลี่ ทุกคนต้องไปดูหนังเรื่อง คัมภีร์วิถีเซียน มีคนกำลังมาข้างหลัง ระวังด้วย เราจะขึ้นบนไหม ถ้าเราจะขึ้นบนขึ้นพร้อมกัน
Attack the mark.
อุ้ย มีคนมีคนเคว้งระเบิดมาช่วยด้วย
Help!
ข้าไม่เจอปืนเลยสักกระบอก
Help!
ช่วยด้วยช่วยด้วยข้าโดน
Help!
เอ้าโดนได้แล้ว <laughs> ข้าชื่อหานลี่
เออไปต่อยมวยไปต่อยมวย
ตอนนี้
แบบเอาแบบยากเอาแบบยาก
ข้าชื่อหานลี่
ไหวไหว
แม่นางชื่ออะไร
หานลี่ ข้าชื่อ
ข้าไม่
หีหลาน
<laughs>
ข้าเปลี่ยนชื่อแล้วน่ะ
ข้าไม่ชอบชื่อนี้ แม่นางชื่อแม่นางวายไม่ใช่หรือ
ข้าชื่อ ข้าชื่อหีหลานข้าเปลี่ยนแล้ว
ถึงจะเป็นแม่นาง หนานจงหวานข้าก็ไม่ชอบข้าชอบแม่นางวายคนเดียว
พวกเจ้าเข้ามาหรือยัง พวกเจ้าเข้ามาหรือยัง ข้ากลัว ช่วยด้วย อุ้ยแล้วทำไมเลือดลดอ่ะ
ตอนนี้เจ้าอยู่ข้างในคนเดียว
อุ้ยแล้วทำไมไม่มีใครเข้ามา ข้าตาย
ท่านเอาแบบยากเหรอ เจ้าเอาแบบยากเหรอ
ก็เจ้าบอกข้าให้เอาแบบยากไม่ใช่เหรอ
โอ้ยงาน
เจ้าเป็นคนพูดเอาแบบยาก
ใครบอก
ตาย ตายจังหวะเนี้ยตายไม่รอด
ข้า ข้าโดนไอ้ไก่ลุมสกรรม
เรียบร้อย
ทำไมมันตีไม่ได้อะมันติดไฟฟ้า มันติดไฟฟ้า
มีคนมีคน
เข้ามาดูดิ เข้ามาดูมันจะได้รู้ว่าทำไมมีรอยเท้าเยอะ
มีคนโดนยิง
Don't give up. Your teammates can still recall you. Please recall me.
เขาไปชุบแล้วหนุน
มีคนไปชุบหรือยัง
มันมีคนไหม เล่นโหด เล่นโหดมากเป็นชุดมัมมี่
I'm recalling a teammate.
เล่นโหดมากเป็นชุดมัมมี่
Thanks.
อะไร
แม่นางวายเขาชื่อหานลี่แม่นางจงจำชื่อเขาไว้ ตอนนี้
หานลี่ข้าบอกเจ้าล้านรอบแล้วว่าข้าจำชื่อเจ้าได้
ถ้าอยากรู้ว่าหานลี่คือใครจะต้องไปดูหนังเรื่อง ซีรีส์เรื่อง คัมภีร์วิถีเซียน และแม่นางวายจะติดงอมแงมเหมือนยังยิ่งกว่าขนม เอ่อชาเขียวอีก
ข้าไม่ชอบกินชาเขียวนะหานลี่
รู้เลย ถ้าไม่ชอบกินชาเขียวแม่นางวายต้องชอบกินกาแฟดำแน่นอนเพราะจะได้หุ่นดี
ข้านั้น
ข้ารู้ ข้ารู้ใจ
อุ้ยเฮียลั่น
ข้าข้าข้ารู้ใจเจ้าแม่นางวาย เขาชื่อหานลี่แม่นางวาย
ผิด ผิดแล้วล่ะหานลี่ ลำคอข้าจะไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้ว
<laughs> ขอบคุณนะ
ข้าชื่อหานลี่แม่นางวายตอนนี้เขาปักหมุดแล้วท่านจงตามข้ามาท่านคือหนึ่งในดวงใจของข้าถูกต้องตอนนี้ถ้าชนะแม่นางวายจะต้องแต่งงานกับข้าเออที่ไหนเนาะบันลอยยิงค่อยช่วยด้วยโดนยิงช่วยด้วยโดนยิง
หานลี่ที่ข้าก็มีคนเก็บหายละ
ด้วยช่วยด้วย
ชิบหายละ
สองคนเหรอเรียบร้อย
Please recall me. Got it.
ช่วยด้วยเรียบร้อยแม่นางวายข้าขอโทษที่ข้าปกป้องเจ้าไม่ได้
I'm recalling a teammate.
This ends now, Megatron.
Thanks.
แม่นางข้ามีกรหนึ่งที่จะมอบให้แม่นางเธอช่างสวย
Primes.
ว่าจังใด
สุดวิไลไม่มีนางใดสวยเท่าเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอเธอก็คือหญิงในดวงใจของฉันเธอคือคนที่ข้ารักหัวใจข้าจะอยู่กับเธอตลอดไปนี่ก็คือคำมั่นสัญญาที่ข้ามีให้แม่นางไปด้วยไปไปด้วยไปรวมไปรวมจะต้องไปปกป้องแม่นางวายให้ได้เขาชื่อหานลี่เขาจะไปปกป้องแม่นางวาย
ขอบคุณนะ ข้า ข้าอยู่คนละซีกโลกกับพวกเจ้าเลยล่ะ
น้องจางอู น้องจางอูถึงท่านจะอยู่อย่างฟากฟ้าแต่หัวใจข้าก็อยู่ใกล้แม่นางวายตลอดเวลา
เจ้าเจ้ากำลังจะเรียกชื่อข้าผิดสินะเมื่อกี้
ไม่มีจะไม่มีคำนั้นอีกแล้วข้าแค่ลองใจแม่นางแม่นางยงจำชื่อเขาไว้เขาชื่อหานลี่แม่นางยงจำไว้
โอ้
ใช่แล้ว
อืม
แม่นางจงแข็งใจไว้ เดี๋ยวเราข้ากำลังจะไปช่วยแล้ว เติมน้ำมันหน่อยสิ ใจเย็น เดี๋ยว
อืม
รอด้วย ใจเย็น น้องจางอูช่วยพูดคำพรรณนาหนึ่งคำ คำกรที่สวยงามให้กับแม่นางวาย ดวงใจของพี่ด้วย ปี๊บปี๊บปี๊บ แม่นางวาย ข้ามาช่วยท่านแล้ว เราจะอยู่ในรถเดียวกันเพื่อที่ เราจะได้อยู่ใกล้ๆกัน
เราอยู่กันสี่คนหันลี่
ลืมไป นึกว่าอยู่สองต่อสอง อย่างนี้ข้าก็พอดรักกับแม่นางไม่ ได้สิ
Attack the mark.
ศิษย์น้องจางอู ศิษย์น้องลูกจาก เราจะไปเอา airdrop ลงไป ได้เลย
เอ้ย airdrop นู่นนู่นนู่น airdrop นู่น
อย่าตกน้ำนะ
อุ้ยตายไหมนั่น
เออ โอ้โห บอกว่าอย่าตกน้ำไม่เบรกเลย แล้วลงทันได้ไง ขี่เรือขี่เรือเถอะ คุณมีคนมา
Their vehicle is smoking. Help!
ครับผมโอ้โหช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อย
มันอยู่ตรงไหนอะ mark หน่อยดิ
มีคนมาได้ไงอะลงไปช่วยเพื่อน คนเดียวเก็บไปสามสี่ คน
บ้านตรง
Watch out!
เลยนะ
นี้มีนะ
Awesome.
เรียบร้อยตาที่สี่ ตาชั่ว ถ้าตานี้แพ้ ข้าข้าจะไม่ได้ใจน้อง ไม่นางวาย ข้าเสียใจมาก ข้าชื่อหานลี่ข้าทำไม่สำเร็จ
I got supplies.
เฮ้ยเดี๋ยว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  น่ากลัวน่ากลัวไปด้วยไปด้วยกลัว ไอไอตัวนั้นมันไอ้นี่อยู่ไอตัวนั้นมันกำลังมา โอ้ โอ้ยนู่นไงนู่นไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเห็นเราแล้ว
Help!
โอ้ย
Please recall me. Please recall me.
เดี๋ยวมา